ท่านผู้ชมตอนนี้รถไฟลาวจีนก็เปิดให้บริการครบรอบ1ปีพอดี และปีนี้เราจะมาเช็คคืนว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงแน่หลังจากที่ว่าบริการไป1ปีก็มีหางเสียงจากสังคมหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็เรื่องของการจองปี้สองมาก็คืออาคารผู้รอท่าผู้โดยสารยังบ่มีเนาะและสามมาก็คือเรื่องของห้องน้ำที่หลายคนยังตำหนิเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่อง Mik Channel เนาะซึ่งว่ามื้อนี้ข้าพเจ้ามาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟลาวจีนเนาะหลังจากที่ว่าเราได้มาถ่ายปีกายนี้แล้วเทื่อนึงแต่ว่าปีนี้กลับมาถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ารถไฟลาวจีนได้เปิดให้บริการครบรอบ1ปีพอดีเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือเปิดตั้งแต่วันที่3ธันวาปี2021ที่ผ่านมาและมาถึงวันที่3ธันวาปี2022ก็ถือว่าครบรอบ1ปีพอดีและมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาเช็คคืนเนาะเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่ว่าเป็นหางเสียงของสังคมและมื้อก่อนนี้เนาะอยู่ลานตัวนี้เนาะ ด้านหน้าของสถานีรถไฟลาวจีนเพื่อได้มีการจัดงานเนาะคือสรุปผลงานพ้นเด่นที่ว่าเพิ่นได้ปฏิบัติและได้สร้างขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ต้องได้ แก้ไขของค้างตัวใดแน่เพิ่นก็จะมาสรุปกันคืนแต่น่าเสียดายข้าพเจ้าบ่ได้มาเนาะก็คือ บ่ฮู้งานหลวงนี้มาก่อนเนาะบ่ฮู้ว่างานนี้จะจัดขึ้นมาก่อนก็เลยว่าบ่ได้มาทั้งๆที่เฮือนของข้าพเจ้าก็อยู่มอๆนี่เองเนาะและมื้อนี้เราจะมาเช็คคืนว่าหางเสียงของสังคมหรือว่าคำตำหนิติชมของสังคม ในปีที่ผ่านมาเนาะเพิ่นได้ปรับปรุงแก้ไขหยังไปแน่ในเรื่องของการจองปี้ยากเนาะแล้วก็เรื่องของอาคารผู้โดยสารที่ยังบ่มีเนาะเวลามารอท่าก็จะได้ตากแดดตากฝนและปัญหาที่3ก็คือเรื่องห้องน้ำที่มันอยู่นอกอาคารเนาะที่ว่ายังบ่มีในช่วงที่ผ่านมาแต่เฮามาเบิ่งนำกันว่าปีนี้เพิ่นได้มีการปรับปรุงและแก้ไขหยังไปแน่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกัน เนาะท่านผู้ชมก่อนอื่นเราจะมาเบิ่งเรื่องของอาคารผู้โดยสารเนาะที่ผ่านมามันยังเป็นปัญหาเรื่องของการที่เข้ามารอท่าแล้วบ่มีบ่อนรอท่าเนาะเพราะว่ามันยังบ่มีแบบว่า หลังคาที่กันแดดกันฝนแบบได้ดีคือหลังคาที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือมันมีอยู่แต่มันอาจจะสูงจนเกินไปเฮ็ดให้แดดทั้งนี้เนาะมันส่องเข้ามาใส่อาคารของผู้โดยสารและฉะนั้นมันจึง เฮ็ดให้บ่มีห่มเพื่อที่จะซ่อนในช่วงที่ผ่านมานี่ ถือว่ายังบ่มีแต่ในหลังๆมานี่หลายคนก็ได้ตำหนิติเตียนเนาะเพิ่นก็ได้รับฟังเสียงของประชาชนและผู้ที่ว่าเข้ามาใช้บริการและล่าสุดเนาะเพิ่นก็มีเต็นท์ที่อยู่ ทางด้านหน้าของ อาคารผู้โดยสารนี่เนาะที่ว่า เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่ถาวรหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่ามันอาจจะยังบ่หลายพอกับสำหรับจำนวนของ นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่ว่าต้องการเข้ามาใช้งานและเพิ่นก็จะมีตั่งให้นั่งเนาะทางด้านหลังเฮานี่จะมีตั่งให้นั่งคือมีระเบียงเพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้เป็นอาคารใหญ่ที่ว่าแบบที่มันเป็นแบบถาวรเนาะแต่ว่าก็ยังไคเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ประชาชนได้สะดวกสบายขึ้นเดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งไกลๆก็ได้เนาะ ก็คือจะมีบ่อนนั่งรอท่าแล้ว อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เพิ่นได้แก้ไขปรับปรุงให้เนาะมีบ่อนนั่งรอท่าเป็นที่เรียบร้อย เนาะ ก็มีบ่อนนั่งรอท่าตอนนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่ อาจจะบ่ได้เป็นโครงสร้างที่แบบแน่นหนาถาวรแต่มันก็อยู่ภายใต้หลังคาที่ เป็นโตของสถานีฉะนั้นก็เฮ็ดให้หลายคนก็สะดวกสบายขึ้นกว่าแต่ก่อน ถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะบ่มีบ่อนนั่งรอท่าแต่ในปัจจุบันนี้เพิ่นจะมีบ่อนนั่งรอท่าให้เฮาสะดวกสบายขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งที่หลายคนได้ตำหนิมาก่อนหน้านี้เนาะก็คือบ่มีหลังคาแต่ว่าตอนนี้ได้มีหลังคาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีบ่อนนั่งรอท่าแต่ถามว่าหลายบ่นี่ก็บ่หลายน่าจะยังนั่งได้บ่ฮอด100คนเนาะ สำหรับบ่อนนั่งรอท่านี่ยังบ่ฮอด100คน แต่ก็ยังดีกว่าที่มันบ่มีเนาะเพราะว่าสามปัญหาใหญ่ที่เป็นหางเสียงของสังคมหนึ่งก็คือเรื่องของบ่อนรอท่าแล้วก็บ่อนการจองปี้และก็ เรื่องของห้องน้ำอันนี้คือตัวที่หนึ่งที่เราพามาเบิ่งเนาะตัวนี้ก็มีหลังคากันแดดเนาะมีหลังคากันแดดเป็นที่เรียบร้อยก็คือเพิ่นได้รับฟังแล้วก็เพิ่นก็ได้แก้ไขไปเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านหน้าที่เฮาย่างไปตอนนี้ก็คือเป็นอาคารของผู้โดยสารที่ว่า จะ เป็นทางเข้าว่าซั่นซะเป็นทางเข้าอันโตสถานีสำหรับท่านใดที่ว่าซื้อปี้อยู่ทางด้านนั้นแล้วก็จะได้มาเข้าโตสถานีหรือว่ามาขึ้นรถอยู่ทางด้านนี้เนาะ ซึ่งก็จะได้ย่างหน่อยหนึ่งแต่สำหรับอันคือเราเห็นเนาะทางด้านเทิงนี่มันจะเป็นหลังคากระจิงแต่ว่าตะเวนมันขึ้นทางนี้แดดมันส่องเข้ามาหลังคานี่จะบ่สวยอย่างในยามเช้าเนาะก็คือมันจะบ่สวยหยังเลยเพราะว่าแดดจะเข้ามาได้ทั้งหมดเลยและเวลาฝนตกมันก็จะเข้าเนื่องจากว่าโตหลังคาตัวนี้มันสูงเนาะมันสูงแล้วบัดนี้เฮ็ดให้ฝนนี่สาดเข้ามาทางในได้ และในจุดที่เป็นทางเข้าเนาะจุดที่เป็นทางเข้าบ่อนที่จะ แจ้งปี้กับพนักงานเนาะตัวนี้ก็จะมีเต็นท์น้อยๆ3ด่าง4ด่างเนาะที่ว่าเพิ่นมานะไว้ เนาะอันนี้ก็เป็นเต็นท์ตัวเก่าที่ว่าเพิ่นเคยวางไว้อยู่หั่นเนาะ คือปัญหาที่หนึ่งเราเบิ่งไปแล้วว่ามีการแก้ไขและเรื่องของ อาคารผู้โดยสารที่ว่าจะมานั่งรอท่าแต่ คันบรรจุได้แท้นี่ก็สิหลายคนอยู่แต่ว่าบ่อนนั่งแท้ๆนี่ตั้งนั่งหั้นนะมันก็ยังบ่ฮอด100คนเทื่อ เนาะ อันนี้เราจะพาไปเบิ่งจุดที่2แล้วเราจะมาลมเรื่องการจองปี้เนาะปัญหาที่1ได้แก้ไปแล้วปัญหาที่2คือเรื่องของห้องน้ำเนาะเรื่องของห้องน้ำที่ว่าอยู่นอกอาคารที่ผ่านมานี่ห้องน้ำจะมีแต่อยู่ทางด้านในอาคารสำหรับ คนที่ว่ามาท่าญาติพี่น้องคนที่มาท่ารับ ผู้โดยสารหั่นน่ะ ถ้าบ่ได้เข้าไปบ่มีปี้อะนะครับเจ้าจะบ่ให้เข้าไปในอาคารก็จะบ่สามารถที่จะได้ใส่ห้องน้ำได้ฉะนั้นจึงเกิดความลำบากจนมีหางเสียงและเขาเจ้าก็ได้แก้ไขเรื่องของห้องน้ำให้เนาะ ทางที่เฮาย่างไปเมื่อก่อนว่ากี้นี่เนาะก็คือทางที่จะเข้าสถานีรถไฟแต่โซนที่เฮาออกนี่จะเป็นโซนที่ ผู้โดยสาร ออกมาเนาะก็คือผู้โดยสารขาเข้านครหลวงเวียงจันทน์เนาะอันนั้นมันออกไปต่างแขวง ท่านผู้ชมและทางล่างนี่ก็คือประตูของผู้โดยสารขาออก หรือว่าเป็นผู้โดยสารขาเข้ามาที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็จะมีเต็นท์ตัวนี้แหละเนาะที่ออกมาจากประตูก็จะมีเต็นท์ตัวนี้เลยที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะหลังจากที่ว่าสังคมเพิ่นก็ติเตียนมาให้มี บ่อนชนแดดชนฝนก็คือมีแล้วเนาะอันนี้ก็คือ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่มีทั้งเบื้องเข้าและมีทั้งเบื้องออกซึ่งขนาดก็จะซ้ำๆกันเนาะก็คือสามารถที่จะมายืนรอท่าญาติพี่น้องอยู่จุดนี้ได้เนาะก็ยังใครแหน่มีบ่อนชนแดดชนฝนหนึ่งมาเฮาสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทางด้านหลังเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทางด้านหลังเนาะถ้าว่ามันบ่มีเต็นท์ตัวนี้เป็นอย่างไรคนจึงอยากโจมตีหน่อยหนึงก็คือ ต้นไม้สังเกตต้นไม้ทางด้านหลังเนาะต้นไม้ทางด้านหลังนี่นะ มันจะเป็นแต่ต้นไม้น้อยเนาะซึ่งว่ามันจะบ่มีห่มให้ได้ส้นฉะนั้นเนาะหลายคนก็เลยอยากเรียกร้องให้มีหลังคาตัวนี้ เพราะว่าต้นไม้ที่เขาเจ้าปลูกขึ้นมาใหม่นี่นะมันเป็นต้นไม้ที่ยังบ่ทันใหญ่เทื่อและมันก็บ่มีห่มให้เฮาได้ส้นนะฉะนั้นหลายคนก็เลยว่าอยากให้มีและปีนี้เพิ่นก็ได้จัดให้แล้วเนาะก็คือมีหลังคา กันแดดกันฝนเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ต้องชมเชยเพิ่นเนาะย่องเพิ่นเนาะก็คือเพิ่นได้แก้ไขให้แท้แล้วก็เฮ็ดให้เฮาสะดวกสบายขึ้น และบัดนี้เฮาจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง จุดที่เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำที่มันอยู่นอกอาคาร และเฮาก็ตอบอยู่นี่เลยว่าห้องน้ำนี่เพิ่นก็ได้แก้ไขให้แล้ว อันนี้ก็ต้องชมเชยเพิ่นอีกอย่างหนึ่งเนาะ คือ1 ปีผ่านไปกับการบริการของรถไฟลาวจีนหลายคนก็ประทับใจเนาะเฮารู้สึกได้ถึงผลประโยชน์ที่ ประชาชนคนลาวได้รับผลประโยชน์ถึงแม้ว่ามันอาจจะน้อยกว่าต่างชาติที่เขาอาจจะได้แต่อย่างน้อยๆเฮาก็ได้ใช้ผลประโยชน์และก็เกิดอิหยังที่มันแตกต่างขึ้นได้เฮ็ดอิหยังในมุมมองใหม่ๆได้ใช้อิหยังที่มันแบบว่าทันสมัยคือกับเพื่อนบ้านหลายคนอาจจะว่าการที่ลาวเชื่อมรถไฟลาวจีนนี่เนาะเฮ็ดให้ลาวเสียเปรียบเนื่องจากว่าลาวมีหนี้จังซั่นจังซี่แต่ เฮาว่าการเชื่อมรถไฟลาวจีนนี่มันดีดีย้อนว่าประชาชนได้ใช้จริงเนาะประชาชนเข้าถึงได้ใช้บริการแบบจริงจังได้ใช้แล้วก็เกิดผลประโยชน์ ต่อไปนี่ถ้าจีนเขาจะเปิดประเทศเนาะจีนเปิดประเทศนี่ก็จะเฮ็ดให้คนลาวนี่หลั่งไหลเข้าไปซื้อเครื่องอยู่ประเทศจีนได้ง่ายขึ้นเนาะมันก็จะเฮ็ดให้เฮามีรายได้มีช่องทางทำมาหากินหลายขึ้นเนื่องจากว่าสินค้าอยู่ประเทศจีนนี่นะเขาเจ้ามีสินค้าที่หลากหลายราคาต้นทุนมันก็ถูกกว่าเวลาเฮาเอามาค้าขายมันก็จะได้กำไรหลายกว่าเนาะอันนี้ก็เฮาเห็นดีนำสุดๆแล้วก็ดีใจที่คนลาวตัดสินใจเอารถไฟลาวจีนเข้ามาบ่ได้รู้สึกว่าเสียเปรียบอิหยังเนาะรู้สึกว่า มันดีเนาะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนาะ เพราะว่าคันเฮาบ่เลือกเอารถไฟลาวจีนเข้ามาในตอนนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นไทยเป็นเวียดนามเนาะกัมพูเชีย ทุกๆประเทศทุกๆชาติที่อยู่ในอันแถบๆเฮาเนี่ยเขาจะเชื่อมทั้งหมดเนาะแม้แต่เวียดนามเมื่อก่อนเขาเจ้าก็เอียงๆไปทางสหรัฐแต่ว่าอยู่ๆก็เขาก็กลับลำมาหาจีนเนาะแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนาะจีนก็จะเชื่อมทุกอย่างให้มัน ครอบคลุมเนาะในภาคพื้นเอเชียเฮาในจีนจะเป็นผู้ ให้ทุนเนาะ ให้ทุนหลาย ฉะนั้นเนาะ การตัดสินใจของลาว เฮาคิดว่ามันถูกต้องแล้วก็ดี สร้างผลประโยชน์ให้กับคนลาว และบัดนี้เฮากลับเข้ามาเข้าเรื่อง ก็คือปัญหาที่สองที่ว่าเป็นหางเสียงจากสังคม นั่นก็คือเรื่องของห้องน้ำ ในปัจจุบันห้องน้ำเพิ่นได้มีการแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือเพิ่นได้สร้างห้องน้ำอยู่นอกอาคารสถานีรถไฟลาวจีน ทั้งเบื้องซ้ายและเบื้องขวาเนาะ ปัญหาหนึ่งที่หลายคนยังอยากตำหนิอยู่ก็คือมันอาจจะห่างจากตัวอาคารหน่อยหนึ่งเนาะ ก็คือประมาณอยู่ 50 เมตรเนาะ จากตัวอาคาร หรือว่าประมาณ 60 เมตรจากตัวอาคาร ซึ่งมีทั้งเบื้องซ้ายแล้วก็มีทั้งเบื้องขวา แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างดีเนาะ ก็คือเพิ่นจะมีสัญลักษณ์ มีอันนั้นเนาะ ตัวหนังสือบอกทั้งภาษาลาว ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็มีรูปสัญลักษณ์ให้พร้อม แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ฮองรับสำหรับคนพิการ หรือว่าคนที่เขาเจ้าบ่สมบูรณ์แบบเนาะ ที่จะเข้ามาใช้บริการ ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ดีสำหรับดีซงดีไซน์กันเนาะ สไตล์จีน อันนี้คือปัจจัยที่สองเนาะ ตัวที่หนึ่งเรื่องของอาคารผู้โดยสารที่ว่าบ่มีบ่อนชนแดดเนาะ และสองมาก็คือนี่แหละ ปัญหาเรื่องห้องน้ำที่ว่าเป็นปัญหาใหญ่ และเพิ่นก็ได้แก้ปัญหาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งโตห้องน้ำ แต่เบื้องนี้รู้สึกว่าบ่มีพนักงานเพิ่นอยู่เนาะ <coughs> เข้ามาทำอิดก็จะเป็นเนาะ เป็นบ่อนล้างมือ ตัวนี้ใช้ได้แท้เนาะ แต่ว่าอยู่นี่จะบ่มีพนักงาน เพราะว่าเพิ่นน่าจะเปิดให้ใช้แต่ทางเบื้องนั้นหลายกว่าเนาะ น่าจะเปิดให้ใช้ทางเบื้องที่ว่าอยู่เบื้องซ้ายเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮามาอยู่ทางเบื้องขวา ตัวนี้ห้องน้ำก็มีห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายเนาะ แต่ว่าตัวนี้ยังใช้บ่ได้เทื่อ แต่สิ่งหนึ่งเนาะ ก็คือห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำที่บ่แม่นห้องน้ำฟรีว่าซั่นซะ ก็คือต้องได้จ่ายค่าบำรุงรักษาเนาะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบว่าได้จ่ายเงิน 3,000 กีบต่อหนึ่งครั้ง ต่อการใช้บริการเนาะ แล้วก็มันเป็นค่าเนาะ เพื่อดูดซ่วมบ่ หรือว่าพนักงานอนามัยเนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเพิ่น คันสิฟรีทุกอย่างมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ ฉะนั้นคือปัญหานี้เพิ่นได้แก้ไขให้เฮาแล้วเนาะ อันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า อันใดที่เพิ่นเฮ็ดดีก็ต้องยองยอชมเชยเพิ่นเนาะ บ่แม่นว่าสิมาโจมตีกันอย่างเดียว อันนี้เฮามาถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยากให้ทุกคนเห็นตัวจริงว่าเพิ่นได้แก้ไขหยังไปแน่เนาะ แต่เสียดายแฮงเนาะ ที่ว่ามื้อก่อนนี้ข้าพเจ้าบ่ได้มาเบิ่งงานที่เขาเจ้าจัดขึ้นอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเฮาก็อยู่ใกล้ๆนี่ แต่เนาะ พลาดข่าว ขอโทษหลายๆ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆมาให้เบิ่งเนาะ และโตต่อไปเฮาจะมาเว้ากันเรื่องการจองปี้เนาะ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆคนที่ว่าอยากเข้ามาใช้บริการรถไฟ บางคนจนเข็ดเนาะ มาแล้วบ่ได้ใช้บริการ ย้อนว่าบ่ได้จองปี้ไว้ล่วงหน้า มาฮอดแล้วบ่สามารถที่จะซื้อปี้ได้ ก็เลยเฮ็ดให้มีปัญหาหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปลมกันอยู่ทางด้านหน้า ท่านผู้ชม บัดนี้เฮามาเบิ่งปัญหาสุดท้ายเนาะ ที่ว่าหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องของการจองปี้เนาะ แน่นอนเลย ตัวนี้หลายคนได้รับผลกระทบในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากว่ารถไฟลาวจีนหากก็เปิดให้บริการ และรถไฟลาวจีนก็ถือว่าเป็นประเทศแรกๆที่ได้เปิดใช้บริการ ฉะนั้นหลายคนก็เลยว่าให้ความสนใจ บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งภายในและภายนอกเนาะ อยากจะเข้ามาใช้บริการ อยากมาลองนั่งเนาะ ก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้เกิดความชุลมุนหน่อยหนึ่งในช่วงที่ผ่านมา ก็คือตั้งแต่รถไฟลาวจีนเปิดเนาะ ก็คือเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวหลายคนพลาดเนาะ ก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วบ่ได้ลองนั่ง เนื่องจากว่าจองปี้บ่ได้ และปรากฏการณ์ย่อท้อในช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการที่มีผู้คนมาซื้อปี้ไปเก็งกำไร ก็คือซื้อปี้ออกไปแล้วไปขายต่อให้กับนักท่องเที่ยวผู้ที่ว่าต้องการอยากจะเดินทางด่วนเนาะ ในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง เฮ็ดให้หลายคนเกิดความสับสนเกี่ยวกับการบริการของรถไฟลาวจีนเนาะ และหลายคนก็เรียกฮ้องมาโดยตลอด อยากให้มีการเปิดบริการจองปี้ผ่านทางแอป หรือว่าผ่านทางออนไลน์ เฮ็ดให้มันสะดวกสบายขึ้น แต่ในช่วงระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา การเปิดแอป หรือว่าเปิดการจองแบบออนไลน์นี่ยังบ่เกิดขึ้นเทื่อเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นข้อคงค้างหนึ่งที่ว่าต้องได้แก้ไขต่อไป ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเพิ่นจะมีการแก้ไขให้มีการจองปี้รถไฟลาวจีนได้บ่อนอื่นแน่ ก็คืออยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เป็นการจองแบบเป็นสาขาการจองเนาะ แต่ว่าก็ยังได้เสียค่าธรรมเนียม ก็เฮ็ดให้เกิดปัญหาหางเสียงต่อมาตื่ม และล่าสุดเนาะ ทางรถไฟลาวจีนเพิ่นก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการนำใช้การจองปี้ผ่านแอปเนาะ และแอปเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์เทื่อเนาะ แต่ว่าในท้ายปีนี้ หรือว่าในช่วงท้ายเดือน 12 นี้จะมีการเปิดให้เป็น เปิดนำใช้อย่างเป็นทางการ ชื่อแอปของเพิ่นก็คือ LCR Ticket เนาะ LCR Ticket ซึ่งว่าจะสามารถจองได้ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ทั้ง OS เนาะ บ่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่าพวกระบบ Android สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Apple ที่ Play Store และก็ App Store เนาะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเบิ่งได้ แต่ว่าข้าพเจ้าเข้าไปดาวน์โหลดเบิ่งแล้วบ่เห็นเนาะ ก็คือชื่อแอปนี่ LCR Ticket เนาะ ก็คือ Lao China Railway Ticket เนาะ อันนี้ก็คือมา ย่อมาจากนั่นแหละ เพิ่นจะเปิดให้บริการ เพราะว่าเพิ่นสรุปผลงานอยู่ทางด้านหลังของเฮานี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเปิดให้บริการจองปี้ผ่านทางแอปเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้จองได้เทื่อเนาะ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนอดใจรอหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่าท้ายเดือนนี้สามารถเปิดใช้ได้อย่างแน่นอน จะเฮ็ดให้การเข้ามาใช้บริการรถไฟลาวจีนนี่จะสะดวกสบายขึ้นเนาะ ก็คือในปัจจุบันนี้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่เข้ามาใช้บริการก็บ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่ามันจะมาตามเที่ยว คือตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงา และส่วนหนึ่งก็มาจากสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆ ที่มันซบเซาในปัจจุบัน เฮ็ดให้หลายคนบ่อยากเดินทาง ถ้าบ่มีความจำเป็นก็บ่เดินทางเนาะ และช่วงนี้นี่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ในเขตตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะ ฉะนั้นก็อยากเรียนเชิญเลยซะ ก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามาท่องเที่ยวลาวในปัจจุบัน เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงท้ายปี เป็นช่วงที่อากาศเย็นในประเทศลาว แล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะแก่การชมธรรมชาติ โดยเฉพาะเขตภาคเหนือของลาวเนาะ จะเกิดมีเมฆหมอก มีทะเลหมอกหลายจุดที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว สำหรับท่านใดที่ว่าต้องการอยากจะท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ก็เรียนเชิญเลย ตอนนี้เหมาะที่สุดแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงไฮซีซั่น ท่านผู้ชม และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆ และเฮาก็พามาเบิ่งทั้งหมดเนาะ เรื่องของหางเสียงของสังคมต่อกับรถไฟลาวจีนในช่วงที่ผ่านมาว่าเพิ่นจัดตั้งปฏิบัติตัวใดแน่เนาะ ก็คือเรื่องของอาคารผู้โดยสารที่มารอท่า เพิ่นก็แก้ไขให้แล้ว ปัญหาเรื่องของห้องน้ำเพิ่นก็แก้ไขให้แล้วเนาะ และก็ปัญหาเรื่องการจองปี้เพิ่นก็แก้ไขแล้ว แต่ยังบ่ทันสำเร็จเทื่อ แต่เชื่อว่าในท้ายปีนี้จะได้ใช้บริการกันอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ ฉะนั้นก็คือสาระหนึ่งที่เฮามาชี้แจงและมาถ่ายให้เบิ่งสภาพตัวจริงเลยว่ามัน มันดีแท้บ่ มันแก้ได้แท้บ่เนาะ เรื่องของบัญหาต่างๆ ที่เคยเป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมา อันนี้ต้องยองยอชมเชยเพิ่นว่าเพิ่นได้แก้ปัญหาไปแล้ว มีอาคารสำหรับผู้โดยสารที่รอท่า แล้วก็มีห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อย การจองปี้ก็มีแล้ว แต่จะช่วงท้ายเดือนนี้เนาะ ก็จะสมบูรณ์เนาะ อันนี้ก็จะได้ใช้กันอย่างแน่นอน สำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ ถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระ หรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริม อยากซัพพอร์ต อยากจะให้กำลังใจกัน ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เพราะว่าการกดติดตามช่องนี่ถือว่าเป็นช่องทางเดียวแท้ๆ ที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้ และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ ขอโทษขออภัยหน่อยหนึ่ง มันแดดแฮงเนาะ ก็เลยได้บังๆ หน่อยหนึ่งเนาะ และสิ่งสำคัญเนาะ เฮาอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับรายการของเฮา ก็คืออยากให้ทุกคนตำหนิติเตียน หรือว่ามีข้อมูลดี อยากฝากต่อแชร์ต่อ ก็สามารถพิมพ์ลงภายใต้คอมเมนต์ของเฮา และเฮาจะเข้าไปอ่านทั้งหมดด้วยตนเอง และจะตอบด้วยตนเองเนาะ ก็คือถ้าว่าคอมเมนต์ใดมันดี มีประโยชน์ เป็นทางบวกเนาะ ก็จะมาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์นำเสนอต่อไป อยากให้ทุกคนที่ว่ามีความรู้ดีๆ มาแชร์ผ่านรายการของเฮา เป็นพื้นที่หนึ่งที่ให้ทุกคนได้แสดงออก และเฮาจะเอาบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อหลายๆ คนเนาะ ไปเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ต่อ เพื่อกระจายความรู้ให้มันทั่วถึงกันเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาอยากฝากและก็อยากบอกเนาะ สำหรับท่านที่ว่าอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นเนาะ ก็เข้าไปเลย Facebook ส่วนตัว ทักทายโอ้ลมแบบเป็นกันเองได้สบายเนาะ ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้เนาะ หรือว่าจะเป็น Facebook ของทีมงาน เฮาก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าโอ้ลมกันได้ตามสบาย อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วย